แบ็คแบ็คโก้ สีแดงห้าหมานึงเฮอ
อุ้ยตำรวจตำรวจไม่เป็นไรไม่เป็นไร ลูกตำรวจลูกตำรวจ ไปถึงก็เข้าขบวนเลย
ตำรวจ
ว่ามันย้อนแสงยังไงมันก็ได้แค่นี้แหละ
มาพอดี โหเห็นคนเลยวะเห็นแสง
เขาจะมีโชว์หรือเปล่าก็ไม่รู้อะ ไม่รู้อะ เดี๋ยววันที่6ฉันจะไปถือดรัมเมเยอร์ไม้โรงเรียนกศน.ฉันไม่ยอมรอบเนี้ย
วันไหน
นะ
วันไหน
วันที่6 กุมภาแข่งที่ฟากท่า เจ้าภาพ ฉันจะตบเด็กลงให้หมดเป็นดรัมเมเยอร์ไม้สองให้หมด
เขาหล่อมั้ง
เขาจะโชว์ไหมเนี่ย จะได้ย้ายกล้อง ไม่โชว์แน่นอน
สาว
ไหน
สาว
คนไหนลูกสาวเธอ
ยิ้มหน่อยลูกสาว
ไปเจอกันใน YouTube นะคะไลฟ์สดอยู่
แม่ไปไหนวะแม่ถ่ายยังเอาจริง
โอ้ยรอดอเพียบเลย โอ้ยเสียดายไม่มีโชว์ เออช่วยชนพี่รอดอเขาแล้ว โอ้ ถ้วยอะไรเนี่ยถ้วยยูโดเหรอ ถ้วยอะไรอ่ะ วิ่งราว <laughs> โอ้เสียดายไม่มีโชว์ โรงเรียน
คอยดึงกระโปรงไว้รอด้วย
โอ้โห เหมือนเจ้าบ่าวเจ้าสาวไงไม่รู้ เนี่ยฉันจะเป็นไม้ดามแบบนี้แหละยืมชุดต่อเลยได้ไหม
ถ่ายคุณครูนะ
<laughs>
นะแก้มงตองหมาน้องแซ่หน่อย หน่อยแก้มงตองหมาน้องแซ่หน่อย
ไม้ดรัมเมเยอร์เราก็มีเดี๋ยวเรา ถือเป็นไม้หนึ่ง ยิ้มหน่อยครับเด็กๆยิ้มหน่อยครับ ร้อนเหรอลูก ไปเจอในช่อง YouTube นะครับ ไลฟ์สดอยู่
จำหนูได้ไหม อะไรของเธอ
ยิ้มหน่อยครับบอกไม้บอกมือหน่อยค่ะ
มาลงมือหน่อยแล้วลง
ไปเจอกันใน YouTube นะคะ
ครูลง YouTube แล้วยิ้มได้ละ
เชิดหน่อยโลกเชิดหน่อยเชิดหน่อย ไปเจอกันใน YouTube เชิดหน่อยโลกสีเหลืองสู้ๆ
เด่นตรงกลางไหม
ฮะ
ตรงกลางเด่น กลาง คนสวยตรงกลาง
โบกไม้โบกมือหน่อย ไปเจอกันในไลฟ์สดนะคะ อันนี้ไลฟ์สดอยู่เนี่ยกล้องเนี้ย โบกไม้โบกมือให้ครูหน่อยค่ะ อ้าว
มือให้คุณครูหน่อยเหรอ ครูกำลังไลฟ์สด
เดี๋ยวไปเจอกันใน YouTube นะคะลงไว้ใน YouTube นะคะเด็กๆ อ้าวอย่าดุน้องล่ะ
ลักษณะ ระดับชั้นอนุบาล ปีที่ 1 อนุ 3 ปีขึ้นไประดับชั้นประถมศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปี
อันนี้ก็อยู่ในขบวนเหรอคะลูก นี่ก็ใช่เหรอ
โรงเรียนสห
<laughs> มันแซงขบวน
พร้อมให้การส่งเสริมทักษะด้านวิชาการส่งเสริมความสามารถพิเศษของนักเรียน
ไลฟ์สดอยู่ค่ะโบกไม้โบกมือหน่อย
ด้านเทคโนโลยีศิลปะดนตรีและกีฬา ความโดดเด่นของโรงเรียนสหคริสเตียนนักเรียนมีความสามารถทางทักษะวิทยาศาสตร์นักเรียนมีความสามารถทางด้านเทคโนโลยีนักเรียนมีความสามารถด้านกีฬาและด้านอื่นๆที่หลากหลายอาทิความสามารถด้านภาษาอังกฤษ
ไปเจอ ไปเจอใน
ความสามารถด้านภาษาจีน
YouTube เองนะคะไม่ยิ้มก็เจอใน YouTube นะคะ
ดนตรีไทยดนตรีสากลกีฬาฟุตซอลและกีฬาคาราเต้เป็นต้น
โอ้นักกีฬาเหรอเนี่ย แม่เจ้านักกีฬาตัวน้อย
สหคริสเตียน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น
บอกไม้บอกมือหน่อยครับนักกีฬาบอกไม้บอกมือหน่อยครับไลฟ์สดอยู่ครับไลฟ์สดอยู่กล้องนี้ครับ
จัดการเรียนการสอนหลายวิชาการวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ ห้องเน้นเทคโนโลยี ห้องเน้นดนตรีและกีฬา
บอกไม้บอกมือหน่อยครั
ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย
บบอกไม้บอกมือหน่อยครับ
จัดการเรียนการสอนสายวิทย์คณิต สายศิลป์เทคโนโลยี และสายศิลป์กีฬา โดยคุณครูผู้ชำนาญการ เปิดรับสมัครนักเรียนใหม่ปีการศึกษา 2568 แล้ว
มีกี่สีอ่ะ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป สามารถยื่นใบสมัครได้ที่ห้องธุรการโรงเรียนสหคริสเตียน ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในเวลาราชการ เปิดรับสมัครนักเรียนใหม่ทุกระดับชั้น ทั้งชั้นอนุบาล ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ท่านผู้ปกครองสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทร 055-481-418 และทางเพจประชาสัมพันธ์โรงเรียนสหคริสเตียน เจ้าหน้าที่งานธุรการโรงเรียนสหคริสเตียน พร้อมให้คำแนะนำค่ะ โรงเรียนสหคริสเตียน เก่งวิชา พลานามัยสมบูรณ์ เกื้อกูลชุมชน ประพฤติตนเป็นคนดี
นี่เชียร์ลีดเดอร์เหรอเนี่ย อันนี้นักกีฬา โอ้ยนักกีฬาตัวน้อย บอกหน่อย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 สีฟ้าบอกหน่อยจ้าโอ้ยน่ารักที่สุดเลย โอ้ยไลฟ์สดอยู่ค่ะไลฟ์สดอยู่ เอ๊ะ บอกหน่อยบอกหน่อยไลฟ์สดอยู่ โอ้ยน่ารักที่สุดเลย สีฟ้า เอาที่หนึ่งเลยนะที่หนึ่งเลยนะ คนโตบอกมือเลยค่ะเงียบกริบเห็นไหม และไม่ไลฟ์สดครับ ไม่ได้ถ่ายรูป เต้นไม่ได้กล้องสั่น ไม่ยิ้มก็ไปเจอกันในไลฟ์สด ไม่มันมีละอันนี้ไลฟ์สดอันนี้ลง YouTube
อยู่นะชูมือหน่อยเดี๋ยวดูใน
ใครเกาอะไรก็อยู่ใน YouTube ตลอดไปชั่วกาลนาน ผ่านไป2สีแล้วใช่ไหมเหลืออีก2เดี๋ยวก่อนวันที่6ก่อน
ไม่ต้องมาพูดหรอกฉันไม่ได้ดูอ่ะ
คุณนัทจะเป็นดัมไม้หนึ่งฟาท่า
จะตามดูไหม
ดัมมีเองเดี๋ยวชุดเช่าเดี๋ยวไปตบเอาของสีเหลืองก่อน ชุดไม้ดำอ่ะ เอ้ยไม้ดำมีที่บ้านมี อยากเต้นแต่กล้องหลุ่น สวัสดีค่ะไปเจอกันในไลฟ์สดนะคะนี่ไลฟ์สดอยู่ค่ะ อันนี้ลง YouTube ค่ะคุณครู เดี๋ยวส่งให้ค่ะ
แล้วจะเจอกันไหมเนี่ย
เจอแล้วเขาไม่เปลี่ยนครู
วันที่เท่าไหร่
มีนา9ป่ะ9 9หรือ2ไม่รู้อะ ผมจำไม่ได้มันสับสนกับเอ็นเน็ตเจอ นี่สีอะไรอ่ะไม่ใช่สีฟ้าอยู่ เออนึกว่าสีม่วง